สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ การเพิ่มไลค์ Facebook นะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช้รหัสในการทำด้วย ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละค่ะ หากใครอยากรู้นะคะว่าขั้นตอนการเพิ่มไลค์ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้ทำยังไง อย่าพลาดคลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ จากนั้นไปกดเพิ่มเพื่อน พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ถูกนะคะ ร้านเนี่ยจะขึ้นว่า pumpfollow dot com ค่ะ แบบนี้เลยนะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มไลค์ Facebook บัญชีคนไทยแท้ค่ะ และนี่ก็คือราคาไลค์ Facebook บัญชีคนไทยแท้นะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบ ไลค์นะคะ ไปจนถึง ห้าพัน ไลค์เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการที่ สามสิบ ไลค์ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรานะคะเลือกแพ็กเกจราคาเรียบร้อย แอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ค่ะ ซึ่งเอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ หลังจากที่โอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้นะ เพื่อที่แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาค่ะ เลือกมาหนึ่งโพสต์นะคะ ที่เราต้องการจะทำปั๊มไลค์นะคะ ให้เรากดตรงแชร์ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy link ค่ะ จากนั้นนำลิงก์ที่ได้ไปส่งให้แอดมินในแชทแบบนี้ได้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะ ยอดเดิมเนี่ยมีอยู่ที่หนึ่งไลค์ค่ะ ระหว่างที่รอยอดนะคะ เราก็เปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็ refresh หน้าจอตลอดเวลาเลยนะคะ ยอดเริ่มนะคะคือหนึ่งค่ะ เวลามีคนมาไลค์เนี่ยก็จะมี noti แจ้งเตือนขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์เนี่ยก็ขึ้นครบตามที่เราซื้อไปแล้วนะคะ ส่วนคนที่มาไลค์เรานะคะ ก็จะเป็นคนไทยค่ะ แบบนี้เลยนะ สามารถเช็คได้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้ คนที่มาไลค์เรานะคะ เป็นคนจริงๆนะคะเพื่อนๆ คนไทยแท้แน่นอนนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตานะคะ ที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วย หากใครที่เคยไปทำร้านอื่นแล้วผิดหวังนะคะ อุ้มบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ยอดขึ้นจริงมากๆนะคะ confirm เลย เอาละค่ะ หากใครสนใจนะคะ อย่ารอช้า ทักไปหาแอดมินเขาได้เลยที่ ไลน์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทย รายละเอียดอยู่ตรงนี้ละค่ะ สามารถไป add ตามกันได้เลยนะ ร้านเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขามีแอดมินคอย support คอยแนะนำเพื่อนๆตลอดเวลาเลยนะคะ ก็หวังว่าจะ add กันไปเยอะๆนะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ